สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้อินปันสุริยะเนาะ ฝากพ่อฝากแม่ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามอินปันสุริยะให้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันเด้อหน้าเก่าๆเนี่ย ฝากบ้านหลังน้อยๆโปรดเมตตาเด้อพ่อแม่พี่น้องมามามื้อนี้ บ่มีหยังหลายเนาะกับข้าวเฮามี ตำบักถั่วกับ ต้มไข่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ พ่อแม่พี่น้อง กินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้อง มา กินไข่นี่แหละมื้อนี้ ไข่ต้ม ไข่ต้มกับตำถั่ว ไข่ต้มกับตำถั่วพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินนำกัน อืม ให้หลาย เลิกแต่เวียกแต่งานมาพี่น้องเลย เลิกแต่เวียกแต่งานมาหากินข้าว หมาข้างหลัง คุยกับตำถั่ว